วันนี้ทำอะไรครับทำไมบ้านเรารกขนาดนี้ครับ
มา วันนี้เราจะไปบ้านพี่บอย เพราะว่าบ้านพี่บอยเขาจัดคริสต์มาสใช่ไหมคะ
ครับ
เงื่อนไขในการจับฉลากก็คือหนึ่งคนต่อของขวัญสองชิ้น ของสิ่งนั้นต้องมูลค่า ห้าร้อย บาทขึ้นไป คือจริงๆต่อหนึ่งคนนั้นคือ หนึ่งพัน บาท แต่แยกออกมาเป็นคนละ
ครับผม
ห้าร้อย ก็จะได้สองอันเพื่อเพื่อจะได้จับบ่อยขึ้นคริสต์มาสอยู่แล้ว
แล้วเราจะแกล้งเขาไหมแบบใส่ก้อนอิฐใส่กล้วยหรือใส่อะไร
จริงๆเราอยากแกล้งมากเลยแต่หากล่องไม่ได้ แล้ววันนี้ก็วันที่ยี่สิบละ
อืม
ก็คือเราไปเล่นคอนเสิร์ตกันเราไม่มีเวลาไง
ห้าร้อยบาทของเราได้อะไรครับคุณนุ่น
ของนุ่นก่อนนะ ได้พัดลมค่ะ ที่ออกแบบวินเทจหน่อยๆ
สวยสวย
อันนี้คือห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม
แล้วลองแล้ว เฮ้ยดี อันนี้ของนุ่นมีสาระ
ชิว่าไง แม่มีสาระป่ะ
อีกอันหนึ่งของนุ่นก็เป็นที่ตียุง
ดีนะอ่ะ อ่า
มีแท่นชาร์จสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวแปะหนึ่งบาทไปก็ได้ครบห้าร้อยของหลุยหน้ากากสองอันสองกล่อง
ครับ น้องหลุย เฮ้ย หน้ากากน่ารัก
หน้ากากให้เพราะว่าวันนี้วันที่ยี่สิบธันวาเราเพิ่งได้ข่าวมาว่าสมุทรสาคร
อืม
มีผู้ติดเชื้อทั้งหมดห้าร้อยกว่า
ครับ
แสดงว่าหลุยเป็นผู้อย่างรู้ <laughs> ว่ากว่าจะถึงวันจับฉลากต้องมียอดผู้ติดโควิด เราก็เลยห่วงผู้ที่จะมาจับฉลากด้วยกัน เดี๋ยวเผื่อว่าหน้ากากมันจะหายากโน
เอาไว้ติดในรถไว้อะไรอย่างงี้ใช่
เดี๋ยวเผื่อว่าหน้ากากจะหายากอีก เราเลยซื้อหน้ากากให้
ครับโอเค
สองชิ้นนี่รวมกันก็หกร้อยนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ถูกๆนะเออ
อืม ไม่ใช่ถูกๆนะ
ของ import จากญี่ปุ่นด้วยอย่างเงี้ยนี่กล่องนึงมีห้าสิบชิ้นค่ะ
อ่า ครับผม อ่าก็คือร้อยชิ้น
อันนี้ก็คือร้อยชิ้น
อืมสาระ เห็นไหม
อย่างที่สองของคือแก้ว
อันนี้คือเห็นแล้วพูดตามตรงเลยนะว่าอยากให้ไม่ใช่
อันนี้อยากได้เอง
อยากให้กับพี่เก๋
ทำไมอ่ะ
ดูดิ Dumbo Suction Mug คือไว้สำหรับคนที่ซุ่มซ่าม เพราะจาก อี พี ครั้งที่แล้วจำได้ไหมตอน อี พี ที่เราไปบ้านพี่บอยแล้วพี่เก๋เขาทำอะไร
แก้วน้ำหก
อ่า พี่เก๋เขาทำแก้วน้ำหก เราก็เลยตัดสินใจซื้อแก้วตัวนี้นะครับ เป็น suction cup นะครับ เวลาเราวางไว้กับโต๊ะเนี่ย
มันจะดูด
แล้วถ้าถ้ามือเราไปโดนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะดูดโต๊ะไว้ มันจะไม่หก มันจะไม่พลิก
ใช่
สำหรับคนซุ่มซุ่มซ่ามนะครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยอยากให้ดูเหมือนกัน
แก้วตัวนี้นะ suction นะ ถ้าไม้ไม่ work อ่ะ มันจะเป็นประมาณนี้ ไม่ต้องกระแทกนะครับ วางง่ายๆ อ่ะ มันจะไม่หกอ่ะนะ อ่า เยี่ยม แล้วถ้าจะเอาขึ้นก็คือจับธรรมดาแล้วก็ยกขึ้นครับ แล้วมันจะหกตอนนี้แหละ ตอนที่เราดึงขึ้นมาแล้ว น่ารัก ไม่มีอะไรเยอะนะฮะ
ตอนนี้เราก็จะต้อง ตอนนี้กี่โมงแล้ว อุ้ยจะบ่ายโมงแล้วเหรอ
ใช่ วันนี้เราตื่นสายครับ ตื่นสายมากๆ
เมื่อคืนเรานอน
แล้วเราก็ยังใส่ชุดคริสต์มาสอยู่นี่
เมื่อคืนเรานอน เมื่อคืนเรานอนตีสองเพราะเรากลับมาถึงบ้านประมาณตีหนึ่ง
ที่สามแล้วเกือบแล้ว
ตีหนึ่งกว่า
กว่าจะอาบน้ำกว่าจะอะไร
แล้ววันนี้เราก็เลยตื่นสายกันได้หอ
อ่ะเดี๋ยวเรามาห่อของขวัญกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาแข่งกันดีกว่านุ่น มาแข่งกัน มาแข่งกันเปล่า
แข่ง
เดี๋ยวเราห่อของขวัญดูซิว่าใครจะห่อสวยกว่า ใครจะเนียนกว่า
เราจะแข่งกันใช่ไหม
แล้วก็ให้ป้าบุ๋มเป็นคนตัดสิน
โอ้
ป้าบุ๋มวันนี้อยากกินอะไรครับ ไม่เอา เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นพ่อป้าบุ๋มรู้อยู่แล้วใครห่ออันไหน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปถาม
โห
ต้องไปถามคนที่นู่นว่าใครห่อสวยกว่า สวยงามครับ ปกติซานตาคลอสเนี่ยเขาก็จะมีลูกมือค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันอันนี้ครับผม ซานตาคลอสผมเป็นซานตาคลอสนี่คือลูกมือของผม
พร้อมแล้วค่ะปาร์ตี้คริสต์มาสเห็นไหมพร้อมปะดูต่างหูก่อนดูต่างหูก่อน
Reindeer Santa Claus โอ้คริสต์มาสฝั่งนี้ ไม่พร้อมเลย
เออไป
ปะ
ภาพรอแล้ว
รู้สึกบ้านนี้เอาจริงเอาจังมากนะฮะขนมปังนะครับ gingerbread นะครับ
อันนี้เขาทำเองด้วย
อันนี้ก็ทำเองดู decorate บ้านนะครับ ขอบอกครับ
ยันยันยันสระว่ายน้ำ
คุณบอยครับทีหลังเช็ดกระจกให้สะอาดกว่านี้นิดนึงครับดูมัวมากเลยฮะไม่ใช่นะครับ เป็นหิมะนะครับผมชอบนุ่นชอบ มีความสุขกับต้นไม้มาก นี่นะครับ พี่บอยเขาใจป้ำมากเลยนะครับ เอาหลุยส์วิตตองมาจับรางวัลนะครับของ
แม่ของแม่
ฮะ
ใจเย็น แม่จับไม่ใช่ของแม่ไม่ใช่ของฉันของแม่ โอ้โหโอ้โห
นี่เชฟมาจากที่ประเทศอะไรคะ
สวีเดนเชฟ
นี่เชฟมาจากสวีเดนนะคะ
Swedish Chef
อืม
Gingerbread cookies
โอ้โหดูดีปะ
ready to eat.
สองช่องเลย
สองช่องอีกแล้ว
ปีหน้าบ้านเรา แต่ว่าเราจะทำอาหารอาหารแบบฝรั่งฝรั่งเลยไหมหรือว่าเราจะออกออกแบบคริสต์มาสแบบ
บ้า เราก็ทำลาบ
ฟิวชั่นไหม
เราก็ทำลาบ
ฟิวชั่น
ทำก็ต้มเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
มีลาบเป็ดแถวนี้
เออเออ
ลาบโอวากิวไง
โอวากิวโอวากิว มีกะเพราเหรอถ้าไม่มีไข่ดาวด้วย
อุ้ยขวัญ อันนี้พี่เก๋มาแล้วนะคะ เราจัดโต๊ะแล้วเรียบร้อย อันนี้โต๊ะอาหารนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจ้าของบ้านนั่งนี้นะคะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นเจ้าของบ้านต้องนั่งสูงสุด
หัวโต๊ะคืออะไรเห็นกูขาสั้น
ไม่อันนี้
ก็ให้กูนั่งเก้าอี้
ลองหน่อยลองหน่อย นี่แก้วก็พิเศษสุดแล้วแก้วใหญ่นะ
ก็คือกินง่ายแหละ เพราะว่าเป็นคนขาสั้น แล้วก็
แทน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 
เวลากินก็อย่างนี้
เราไม่ได้คิดว่าบอยขาสั้น
เราคิดว่า
เราคิดว่าบอยคอสั้น
อันนี้อาหารที่
Oh, you
เพราะ
at the same time?
กับพี่เก๋เอามานะคะ
ยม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 
At the same time เหรอ
จ้า
แค่
มาพร้อมหมดเลย
Oh, that's a ham.
ใช่
How are people eating?
อ้าวพี่เพิ่งแต่งงานไปไม่ใช่เหรอ
ครับ
เพิ่งแต่งงานไปไม่ใช่เหรอ
มีสลัดแล้วก็มี
เพิ่งแต่งงานไปไม่ใช่เหรอเอาแก้วไม่มาเหรอ
ใช่ กินข้าว
โอ้โห เล่นมุก
อ้าวไม่เหมือนเหรอ
ไม่เหมือน
เหมือนเหมือนจะตายดูเนี่ย
วันนี้ทุกคนเป็นขาวนะ
เป็นรีบอยรีบอยยุคเก้าศูนย์โอเคลงมาจอยลงมาจอยโอ้ยดูที่เธอมาฉันใส่
มะพร้าวเผา signature และนี่คือการเซอร์ไพรส์กว่าคือมาแล้วพ่อไม่อยู่ โอ้โห ไปไหนมา
ไปซื้อของ
พ่อลูกนะครับ นานๆจะได้เจอกันที มือแรกไม่เคยพ้น
มุมนี้ถ่ายจากมุมหน้าบ้าน ที่บ้านที่ถนน
อะไรต่อ
เพื่อนบ้าน
นุ่นรู้ใช่ไหมโกหกพ่อบาป คนละเรื่องกันเลย
อะไรโอ้โหได้อยู่
ใส่ไม่ได้เหรอ เสียตังค์เปล่าเลย บอกมาสิว่าไปทำอะไรไว้
พ่อใช้โน้ตห้า
อ่าใส่ซื้อโทรโทรศัพท์
ยี่สิบมาให้
ผิดเคส แล้วความจริงที่เราซื้อเคสนี้ก็เพราะว่าทุกคนบอกว่ามันดี ดีมากนุ่น
พ่อจะใช้
แต่พ่อชอบเคสใช่ไหมฮะ
พ่อชอบเคส
พ่อก็เลยบอกว่ายังไงก็จะใช้เคสไหมฮะพ่อนุ่นอุตส่าห์ซื้อให้ พ่อครับวันที่วันที่ เก้า ผมไม่ได้ say happy birthday นอกจากผ่านโทรศัพท์ใช่ไหมครับ ก็ happy birthday นะครับขอให้คุณพ่อมีความสุขมากๆย้อนหลังนะครับ
เปิดที่ละเปิดเปิดเปิด ตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้น
อีกเลยพ่อ
เออ
ของขวัญวันเกิดฉัน note ยี่สิบ
โอ้
พ่อลองแกะดูลองแกะดูเลยดูเดี๋ยวมันจะสไลด์ออกมา
อ่า
เป๊ะไหม
โอเคเลย
โอ้โห ไปเลย ไปเลยอะ ไงคะ
ทำไมอ่ะ
แก้มปิ แก้มปิ
ก็ดูเขา happy ก็ชอบแล้วเพราะตะกี้เขาก็พูดอยู่ไงว่าเขาอยากอยากได้เครื่องใหม่เพราะว่าเครื่องเก่าแบตเสื่อมเราทั้งคู่นั่นแหละก็ไปซื้อด้วยกัน ก็ถือว่าเราซื้อให้เขาไง ตกเย็นก็กิน
หมูกระทะ
ที่กรุงเทพไม่กินนะ
ไม่กินไปกินที่บ้าน Good morning ค่ะทุกคนทำอะไรอ่ะ มีขนมเราจะ นี่คลุกไก่ เอาอันเนี้ยคลุกเนี้ยแล้วมันจะติดเหรอ
ติดก็ใส่น้ำซอสนิดนึง
อันนี้รสอะไรเค็มไหม
ปีนี้นะคะที่บ้านทำปฏิทินแจกสำหรับคนที่แบบมาซื้อของ
โอ้โห
มีสองแบบไม่มีสองคอลเลกชันนะ
สองคอลเลกชันด้วย ไอตัว
อันนี้ represent สำหรับอำเภอเทพสถิตเพราะว่า มีนี่ด้วยเขาเรียกอะไรอ่ะกังหันลม
อ่า
มีคำถามว่าเออเออหมาตัวนี้มันหมาจากนิตยสารเราไปก๊อปปี้มาหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเปล่าค่ะเรามีลิขสิทธิ์ถูกต้องเพราะว่าตัวจริงเสียงจริงอยู่นี่
ใช่ไหม ไม่ใช่ อ้าว ไปไหนล่ะ
อูฮัน
ปะโท
นี่หลง
หลง
หรือชื่ออีกชื่อหนึ่งชื่ออะไรนะพ่อจักรแหลน
พี่แจ็คกะแหลน
ใช่จักรแหลนนี่อูฮัน
นี่พระเอกมาแล้ว ให้ลายเซ็นนะขอลายเซ็นขอลายเซ็นเขาหน่อย
ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะ ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะตัวจริงเสียงจริงอยู่นี่
ก็ อี พี นี้ก็จบแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยครับ วันเกิดของนุ่น แล้วก็ Merry Christmas ด้วยนะครับสำหรับทุกคนที่กำลังชมกันอยู่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เริ่มจากเราสองคนครับ มาถึงบ้านแล้วนะครับ
พันมัด
น่ารักจริงๆเลยนะครับป้าบุ๋มจัดการให้เราก็อยากจะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยแล้วกันทุกคนเนาะที่เซอร์ไพรส์นุ่นตั้งสองรอบ ทั้งทั้ง พี่ๆแล้วก็ ครอบครัวของนุ่นด้วยรักนะครับ ที่สุดเลยนี่ป้าบุ๋มเขาทำให้ ไปไปชี้กัน
ดีใจมากได้เลย
อืม
เอาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยมันต้องร้องต้องร้องแบบเต็มๆเดี๋ยวว่ามึง มึงเล่น Birthday to you
ไหนกินข้าวกับที่บ้านไหนกินข้าวกับที่บ้าน
เฮ้ย
มีลูกมีลูกไวๆ